สวัสดีครับ นี่คือรายการสัญจรรีวิวครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Logitech เมาส์ logitech G หนึ่งศูนย์สอง ครับทุกคน มันคือเมาส์ราคา ราคา <laughs> แป๊บนะ เรียวๆเลย ราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับทุกคน เพราะว่า เมาส์เก่าผม นี่ ตัวนี้ รู้ป่ะรู้ป่ะผมใช้มากี่ปีละ Zowie เอฟ เค วัน Plus ผมใช้มาประมาณ เฮ้ย โฟกัสดิ เออ ผมใช้มาประมาณเกือบห้าปี ห้าหกปีอะ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง มันก็ได้เล่นคอมอยู่ แล้วคอมที่ผมใช้มันก็ดังตะดึงตะดึงตะดึงแบบนี้นะครับตะดึงตะดึงก็คือ มันเหมือนมีคนดึงสาย ยู เอส บี เมาส์กับคีย์บอร์ดเราดึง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 อย่างเงี้ยดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก ซึ่งมันเหมือนมันแบบมัน disconnect reconnect disconnect เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้การจะเล่นคอมหรือว่าการจะเล่นเกมของเรานั้น มันกระตุกแล้วมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผม คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยลอง search ดูแล้วมันก็ไป search ใน Google แล้วมันก็ไปเจอว่า เห็นคนเขามาเขียนว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวบอร์ด บอร์ดมันเสียหรือเปล่า หรือว่า power supply เสีย มันเลยทำให้ไฟมันกระตุกนู่นนี่นั่นหรือเปล่า หรือว่าบอร์ดเรามันเสีย ไอตัวช่อง ยู เอส บี มันเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองเปลี่ยน เอาสายสายของตัวเมาส์เนี่ย สายของตัวเมาส์เนี่ยไปเสียบที่รูอื่น สุดท้ายมันก็ยังหลุดหลุดดับดับติดติดดับดับอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายผมก็เลยอุ้มคอมไปที่ซีคอนบางแคนะจ๊ะ แล้วก็ไปที่ เจ บี แล้วก็สรุปก็คือเขาก็บอกว่า อ๋อ บอร์ดมันเสีย นู่นนี่นั่นนะครับ บอร์ดมันเสียปุ๊บ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนบอร์ดให้ คราวนี้ผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยเปลี่ยนบอร์ดก็คือการซื้อบอร์ดใหม่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท เสร็จแล้วก็เอาบอร์ดตัวเดิมเนี่ย บอร์ดตัวเดิมที่มันเสียเนี่ยเอาไปเคลม เพราะว่ามันยังไม่หมดประกันนะครับ หมดประกันปีอีก สองสาม ปี นั่นแหละก็เลยใช้ตัวใหม่ไปก่อน อ่ะ พอคราวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยปุ๊บ เอากลับมาบ้าน ตอนแรกคิดว่ามันมันเมาส์เรามันไม่เสียหรอก เข้าใจไหม ความคิดผมตอนแรกคือเมาส์มันไม่ได้เสีย คีย์บอร์ดก็ไม่ได้เสียหรอก มันเปลี่ยน มันน่าจะเสียที่ตัวบอร์ด ตัวเมนบอร์ดนะครับ พอคราวนี้เอากลับมาบ้านปุ๊บ แล้วก็เสียบคีย์บอร์ดเดิมกับเมาส์เดิม คราวนี้มันก็ มันก็ยังเป็นอยู่ มันก็ตึงแต่มันไม่ได้เป็นถี่เหมือนกับตอนเมื่อวานแล้วนะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยคิดว่าเออมันเป็นเพราะอะไรวะเชี่ยเนี่ยบอกเปลี่ยนบอร์ดแล้วไงไหนบอกบอร์ดมันเสียไง ก็เลยโทรไปเช็คกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเปลี่ยนบอร์ดแล้ว แล้วมันยังเป็นอยู่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัว mouse กับตัวคีย์บอร์ดแล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็เลยซื้อ mouse อีกคีย์บอร์ดใหม่ mouse ใหม่เลยคราวนี้นะครับก็เลยได้เป็นตัวนี้ ไงสวยไหมทุกคน กว่าจะเข้าเรื่องเนาะมัวแต่พูด นี่ ผม มันมันมันสว่างไปปะ สว่างไป ไปใกล้ๆหน่อย จริงๆมันสวยอะทุกคน แต่ว่ามันสว่างเกินไปนะทุกคนมัน เออเดี๋ยวถ่าย insert แยกให้ก็ได้ เออตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ เห็นไหม เพราะขี้เกียจตัดวิดีโอนะครับ มันสวยจริงๆนะทุกคน สามสามสี่ร้อยนะสามสี่ร้อยนะ mouse ตัวนี้ แล้วพอเรา พอเราอ่าซื้อมาแล้วใช่ไหมเราก็จะสามารถปรับ ปรับได้ด้วยว่า ความเร็วของ mouse เนี่ย เราก็จะสามารถปรับได้ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูนะฮะ ลองดูแล้วกันห้องรกนิดนึงนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมว่ามันสามารถปรับได้ ว่าจะเอา เอาเอฟเฟกต์แบบไหนหมายถึง หมายถึงไอ้ตัวสีอะเห็นปะสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างเงี้ยผมก็เลือกไว้แหละ ก็จะมี fix cycle cycle ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแบบเนี้ยเห็นปะปึ๊บ มันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย แล้วก็มี breathing breathing ก็เหมือนหายใจอะ หายใจแบบดับแล้วก็หายใจสว่างอีกทีหนึ่ง เออช่างแม่งเหอะเดี๋ยวผมเอาเป็น เป็น color wave แหละดีสุดแหละ นะ brightness ก็ สว่างสุดไปเลยแล้วก็ rate ก็ช้าๆหน่อยแล้วกันตามที่ผมชอบ เป็น preset เนี่ยแหละเอ้ย animation คืออะไรวะ Ocean Wave คืออะไร เย็ด Ocean Wave ก็สวยอยู่นะอันนี้อะไรอ่ะ เอออันนี้ก็ได้อยู่ อ่ะประมาณนี้ทุกคนแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยน ดี พี ไอ ได้นะครับได้สี่ระดับนะนี่เห็นปะผมตั้งไว้อันแรกคือห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อย นะส่วนส่วนใหญ่ผมก็ใช้ห้าร้อยอย่างเดียวนะผมไม่ไม่เปลี่ยนแต่เวลาสมมติเราจะเปลี่ยนแล้วก็มากดตรงนี้กดตรงกลาง mouse กดตรงกลาง mouse นี่ปึ๊บ เห็นปะ อันนี้มันก็กลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ละ เห็นปะปึ๊บพันหก สามพันสอง ห้าร้อยแปดร้อยพันหกสามพันสองห้าร้อยผมใช้ห้าร้อยตลอดนะครับก็ช่างหัวช่างหัวมันนะครับใช้ห้าร้อย ก็ตั้งไว้อันไหนที่เราใช้บ่อยแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ นี่อยากได้อะไรก็พิมพ์เข้าไป ใช่ไหมพิมพ์ อ่าลองห้าร้อยห้าสิบดิ นี่ไงห้าร้อยห้าสิบ หรือว่าจะเลื่อนเอาก็ได้เลื่อน อันนี้อันนี้อันนี้แปดร้อย อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไรห้าร้อยเนี่ยแหละ แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็น report rate ได้นะครับ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ หนึ่งสองห้าผมเลือกพันหนึ่งเลยแล้วกันให้มันเร็วสุดเป็นการส่ง report rate มันเหมือนผมไปอ่านข้อความไปอ่าน คอนเทนต์มาเขาบอกว่ามันคือการส่งแบบ ส่งข้อมูลแบบเร็วที่สุดอ่ะก็คือพันหนึ่ง ก็ นั่นแหละดีสุดแหละพันหนึ่ง เดี๋ยวเราลองลองเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าผมใช้เมาส์ อันนี้เล่นเกมแล้วมันจะตอบสนองแบบ แบบสุดยอดหรือเปล่าทุกคน มีอะไรเล่นบ้าง Counter Global Offensive เออลืมบอกไปนี่มันมันมันมีที่กดอีกครับ ลืมให้ดูเมา <laughs> เมื่อจะจะลองยิง นี่จะบอกว่า มันจะมีเดี๋ยวหนึ่งตั้งกล้องก่อน นี่ โฟกัส โอเค เนี่ยมันจะมีที่กดข้างๆนี้ด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม สองปุ่ม หน้าหน้าหลังนี้แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางก็จะเป็น เอาไว้เปลี่ยน ดี พี ไอ ที่เมื่อกี้คุยกันเนาะ แล้วก็สกอร์เมาส์ เป็นอย่างนี้ให้ดูไกล นี่ ผิวสัมผัสก็ ประมาณนี้นะทุกคน ก็เป็นตรงนี้สากๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะลื่นๆสี่ร้อยบาทอ่ะอะไรเยอะหรอก ผมว่าราคาดีนะเอาจริงส่วนตัวผมอ่ะ แต่โฟกัสแม่งเป็นไรวะเนี่ย โอเคนั่นแหละ อืม สายก็เป็นสาย สายยางนะ ไม่มีสายทงสายถักนะสี่ร้อยบาท จะไปอะไรเยอะครับผม เราไปลองยิงกันดีกว่าว่า มันจะโอเคไหม เดนแมท การตอบสนอง เมาส์โอเค มาแล้ว Auto Select ได้อยู่ แต่ยังไม่ชินนะ ผมใช้เมาส์ใหญ่มาตลอดชีวิต โอ้โห ลั่นเลย เฮ้ย ทำไมมันต้องมาเปลี่ยนปืนให้ผมอะผมไม่ชอบเล่นสไน อุ้ย เปลี่ยนปืนได้ปะ เอฟ สาม เลิก random ก่อนตอนเนี้ย โอเค next period อุ๊ย เอ็ม โฟร์ เดี๋ยววะ โอ้โห แม่งแม่นชิบหาย แล้ว spray only ไม่มีการหลอนนะทุกคน หันเร็วๆ เนี่ยผมยิงอ่อนว่ะ เชี่ยผมผมผมกากจัดอะ เดี๋ยวขออีกสองตัวพอละ นานกันไปละ ขออีกตัวหนึ่ง โอเค อ่าแถมแถมแถม Deagle เหรอ Deagle เราจะ work ป่ะ สรุปทุกคนไม่ซื้อนะครับเพราะว่า เชี่ยซื้อมาไม่เห็นเก่งเลย โอเคพอละทุกคน นั่นแหละยังไม่ชินเมาส์นะครับทุกคนอย่ามาว่าผมเยอะ โอเค insert เลยแล้วกันนี่นะครับ insert นะ insert เมาส์นะอืมนี่ insert ไม่เห็นสวยเลยโอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่มันต้องมืดกว่านี้เดี๋ยวปรับแบบ อืมไม่สวย โอเค ไม่ถ่ายแล้ว ตามนี้แล้วกันทุกคน แต่ตาจริงมันสวยอยู่นะ แต่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค โอเค อ้าวไม่ตรงอีก โอเค ได้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบเมาส์ตัวนี้ก็ ไปลอง จัดกันดูนะ เพราะว่า มันราคาถูก แล้วก็ ผมก็ใช้ได้ดีกว่าเมาส์ทั่วไป นะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับทุกคนที่รับชม บ๊ายบาย